สวัสดีนะครับ คันนี้เป็น vigo สี่ประตู นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆนั้นติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ติดตั้งเป็น sub bass สี่ดอกนะครับ ขออนุญาตที่จะไม่ให้เห็นหน้า sub เต็มๆนะครับ ติดตั้ง sub มาแล้วสี่ดอก แล้วก็ power amp ทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์โลโก้นิดนึง power amp ติดมาทั้งหมดแล้ว เครื่องเล่นติดมาแล้วนะครับ power amp ติดมาทั้งหมดสามตัวนะครับ แล้วก็ลำโพง นะครับ ก็จะเป็นจำพวก ดอกโมนะครับ ตามสเต็ป แล้วก็สายไฟนะครับ เป็นทองแดงปลอมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเหตุผลที่เล่นแล้วไม่จบ เรียกว่าสามวันดีสี่วันป่วย นะครับ ก็เลย แล้วก็คุณภาพเสียงก็ไม่ได้ด้วยนะครับ มาฟังชุดนี้กัน ชุดนี้ติดตั้งดอกน้อยกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะครับ แต่ได้ได้เสียง พลังที่มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะครับ พอเลือกใช้สินค้าคุณภาพสูง บวกกับงานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับ
ท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักยายสา รอคอยสามี กลับ ก่อนตะวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นสามีเธอหายไป แล่นเรือออกไป ทะเลไกลสุดสา
เสียงสั่นนี่คือเสียงล้านสั่นนะครับ
ยตา คงไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยัง รอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ
มีลำโพงหน้ารถด้วยครับ
อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม เสียงหัวใจ ของคนรอ Waiting for hope in every sea. From that until that I see her face. As the years and waiting for you. I want to tell you that I love you with all my heart.
คันนี้นั้นเปลี่ยนเครื่องเล่นด้วยนะครับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะได้เสียงดี กว่าการใช้มือถือในการเสียบเปิดนะครับ เราเลือกใช้เครื่องเล่นของ Pioneer นะครับ เป็นเครื่องเล่นที่มี คุณภาพสูงนะครับ ที่อยากแนะนำให้ใช้ นะครับ เล่นเครื่องเสียงต้องเล่นเครื่องเล่นดีๆ นะครับ เครื่องเล่นสำคัญมากๆเลยครับสำหรับระบบเสียง นะครับ จะทำให้ลำโพงนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ให้ความดังมากขึ้น ความคมความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ความเพี้ยน นะครับ น้อยลง คันนี้เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่น สามหมื่นหกพัน บาท คู่หน้าเป็น แปด นิ้ว Grow Series คู่หลัง หกจุดห้า นิ้ว อี เอ็กซ์ กระจังหน้าแถมฟรี หกจุดห้า นิ้ว อี เอ็กซ์ นะครับ แหลมจาน คู่หน้านะครับ สี่ นิ้ว Grow Series นะครับ แหลมจานคู่หลัง สี่ นิ้ว สองศูนย์สอง นะครับ ชุดนี้ ลูกค้า เปิดหน้าดอก สอง บานนะครับ แต่ไม่เอาไฟนะครับ เป็นตู้ สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ ขยับเบาะไม่เยอะนะครับ ยังคงนั่งสบายนะครับ องศานั้น ถือว่าเป็นองศาที่นั่งสบายมากๆนะครับ เป็นองศาเดิมของ รถรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจ ชุดเครื่องเสียง คุณภาพ บวกกับการติดตั้งคุณภาพ ต้อง Ks Sound ชลบุรีเท่านั้น สวัสดีครับ